สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาพูดเรื่องการทดสอบจำนวนเฉพาะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น สอง สาม เจ็ด เก้า เป็นจำนวนเฉพาะ ทดสอบยังไงครับ เป็นจำนวนเฉพาะไหม เอาไม่ใช่ทดสอบยังไง ครูจะมาบอกว่าเขาจะหาว่าเอาตัวเลขกี่ตัวไปเช็ค สอง สาม เจ็ด เก้า ว่าเป็นจำนวนเฉพาะไหม เขาจะทำโดยการเอาเลขที่เช็คก็คือเลขจำนวนเฉพาะตั้งแต่ สอง ขึ้นไปจนถึง จนถึงเท่าไหร่ สอง สาม ห้า จนถึงรูทของ สอง สาม เจ็ด เก้า ครับ อ่า นักเรียนเคยได้ยินไหม หรือตั้งแต่ สอง ถึงเลขอะไรก็ได้ที่ยกกำลัง สอง แล้วใกล้ สอง สาม เจ็ด เก้า ก็คือตั้งแต่เลข สอง ถึงเลขอะไรเอ่ย ที่ยกกำลังสองแล้วใกล้ สอง สาม เจ็ด เก้า ถึง x นะครับ สอง ถึง x ที่ x นั้นยกกำลังที่ x ที่ x ยกกำลังสองแล้วใกล้ สอง สาม เจ็ด เก้า ที่สุด เขาพูดอย่างนี้ที่ x กำลังสองน้อยกว่า สอง สาม เจ็ด เก้า ที่สุดอะไรเงี้ยครับ อืม ครูอาจจะพูดไม่ค่อยดีนะครับ โอเค เออ เขาทดสอบอย่างนี้ ทดสอบโดยการเนี่ยเอาตัวเลขจำนวนเฉพาะตั้งแต่ สอง ถึง root n ไปหาร สอง สาม เจ็ด เก้า ดูว่ามีลงตัวหรือไม่ ถ้าไม่มี สอง สาม เจ็ด เก้า ก็จะเป็นจำนวนเฉพาะทันทีนะครับ นักเรียนเคยเรียนมาใช่ไหมครับ ว่าทดสอบอย่างนี้ แล้วนักเรียนสงสัยไหมว่าตัวเลขที่ตั้งแต่ สอง ถึง root n เนี่ยทำไมเขาถึงใช้ root n วันนี้กูจะมาไขข้อข้องใจตรงนั้นนะครับ ว่าทำไมใช้ถึง root n โอเค อันดับแรกคือ เอ๊ะ ครูลองลองเอาไปใช้งานก่อน เออ เลขอะไรเอ่ยยกกำลังสองเนี่ยใกล้ สอง สาม เจ็ด เก้า ที่สุด เราลองหาดูนะครับ ลองลองใช้งานก่อนเลยเดี๋ยวค่อยค่อยบอกนะครับ อ่า นี้เป็นเลขสองกี่หลักสองหลัก สิบคูณสิบได้ร้อยได้ศูนย์สองตัว ถ้าร้อยคูณร้อยได้ศูนย์หลายตัวมากใช่ไหม อ่า แล้วตรงนี้ยี่สิบสามนี้ก็เลขอะไรใกล้สุด สี่สิบคูณสี่สิบ สี่สี่สิบหกได้ไหมพันหกร้อยแต่ถ้าสิบห้าห้ายี่สิบห้ามันก็เกินยี่สิบสามใช่ไหมแต่ว่าต้องเป็นสี่สิบกว่ากว่านะครับ เลขอะไรนะ นี่ถอดรูทแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าครูไม่ได้ทำจริงๆครูเดาๆเอา แล้วถ้าสี่สิบห้าคูณสิบห้าได้ไหม สี่สิบห้าคูณสิบห้าได้ห้าสี่ยี่สิบได้สองศูนย์สองห้าแสดงว่าต้องเป็นสี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับ เอาสักสี่สิบเจ็ดดู สี่สิบเจ็ดคูณสี่สิบเจ็ดได้ เอ่อเดี๋ยวครูจะทำวิธีอะไรให้ดูนะครับ สี่สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดครูจะทำเป็น ห้าสิบคูณกับสี่สิบเจ็ด หก ห้า สี่ สี่ สี่บวกสามกำลังสอง อ่าเท่ากับ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เท่ากับสองสองศูนย์เก้านะครับสองสองศูนย์เก้าใกล้หรือยัง ก็ใกล้นะครับลองทดสอบสี่สิบแปดดู สี่สิบแปดก็คือห้าสิบคูณกับสี่สิบหก บวกสองกำลังสอง ห้าหกสามสิบห้าสี่ยี่สิบยี่สิบสาม อ่าสองสามศูนย์สี่ใกล้นะครับโอเคครูรู้แล้วว่า เลขตั้งแต่สองถึงสี่สิบแปดเนี่ย สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบแปดเราก็ใช้สี่สิบเจ็ดนะครับเพราะว่าสี่สิบแปดมันเลข ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเคตั้งแต่ นะครับเนี่ยเอาเลขพวกนี้ไปหารสองสามเจ็ดเก้าดูถ้ามีเลขพวกนี้หารลงตัวเมื่อไหร่ก็สองสามเจ็ดเก้าก็จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะทันที นะครับ เนี่ย คือจำนวนที่เอาไปเช็ค เนี่ยเราโย่นย่นย่อที่สุดแล้ว ที่ว่าหาถึงแค่ root n ก็พอ สอง ถึง root n เนี่ยครับตัวเลขสองถึง root n เอาไว้เช็คจำนวนเฉพาะว่ามีกี่ตัว n ก็คือตัวนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวครู บอกไม่เคลียร์ n ก็คือเลขสองสามเจ็ดเก้า นะครับ อืม เออเมื่อกี้นักเรียนสงสัยวิธีการคิดเลขยกกำลังสองครูไหมเดี๋ยวครู เฉลยให้นิดนึง สี่สิบแปดกำลังสองครูก็คือเอา สี่สิบแปดกำลังสอง ลบกับ สองกำลังสองบวกสองกำลังสอง ลบเข้าลบ เพิ่มเข้า ลบเอ่อและเราเห็นตรงนี้เป็นผลต่างกำลังสอง ก็เป็น คนเขาก็ใช้วิธีนี้กันเยอะนะ ก็เป็นสี่สิบหกคูณกับห้าสิบ บวกสองกำลังสองนั่นเอง เนี่ยสี่สิบหกคูณห้าสิบ ทำไมเขาทำแบบนี้กันเพราะว่ามันจะเป็นเลขตัวเดียวคูณกับเลขสองหลักมันจะง่ายมาก ทำให้คิดเลขในหัวได้บางคนเขาคิดเลขในหัวแล้วก็ตอบออกมาเลย นะครับ โอเคนั่นเป็นเทคนิคการยกกำลังสองเฉยๆแต่ไม่เกี่ยวอะไรนะ ครูครูให้แบบเผื่อนักเรียนไปเจอใครเขาคิดเลข ทำไมเขายกกำลังสองใกล้เคียงเร็วจังอย่างเงี้ย เขาก็คูณของเขาทำไมเขาคูณเร็วจัง เออช่างมัน เออโอเคเดี๋ยวกูจะพิสูจน์ตรงนี้นิดนึงว่าไอ้ root n เนี่ยมายังไง ครูรู้ว่าคนอยากรู้ ครูก็อยากรู้สมัยเด็กๆอ่ะ <laughs> ตอนนี้ครูมาเล่าให้ฟังเพราะว่าครูอยากให้เด็ก เก่งอ่ะครูไม่รู้จะทำยังไงเด็กอ่ะจะบอกว่าคณิตศาสตร์มีแต่ความจำมีแต่สูตรลัด ไม่ไม่จริงอย่างที่เขาว่าเลยมีแต่พื้นฐานมากกว่า โอเคนักเรียนลองเดาดู n เนี่ยโดยปกติ มันก็คือ ถ้าเราเจอ เลขที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็มันจะต้องเป็นเลข a คูณ b สองตัวอย่างนี้ใช่ไหม นะครับ ถ้าเราคิดตรงกันข้ามถ้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็ต้องเป็นเลข a คูณ b ใช่ไหมถ้าเรา แล้ว a คูณ b เนี่ย a นี่ก็ต้อง น้อยกว่า n น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ใช่ไหม b นี้ยังไงก็ต้องน้อยกว่าเท่า n ใช่ไหม มันถึงห้าสิบ เนี่ย เลขอะไร a เนี่ยจะเป็นได้สูงสุดก็ห้าสิบ b เป็นหนึ่ง a จะเป็นห้าสิบเอ็ดได้ไหม a เป็นไม่ได้ a กับ b ก็ต้องอยู่ระหว่าง n นะครับ แล้ว a กับ b เนี่ยครูต้องยกยกตัวอย่างหนึ่งให้ตัวหนึ่งเป็นตัวน้อยตัวหนึ่งเป็นตัวมากนะ นะครับหรือจะเท่ากันก็ได้นะ แต่ครูยกให้ a น้อยกว่า b แล้วกันนะเพื่อความสวยงาม แสดงว่า a เนี่ยต้องอยู่ระหว่าง a น้อยกว่า n และ b ก็น้อยกว่า n ด้วย ถ้ามีถ้ามีจำนวนตัวประกอบจริงๆนะ จำนวนตัว ถ้ามีตัวประกอบเออ อืมครับ แล้ว เนี่ย n มันเท่ากับ a คูณ b นี่เก็บไว้ก่อนนะอันนี้นี่คือตั้งต้นนะ ถ้าเราดันเจอ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูพูดครูทำไปเรื่อยๆดีกว่า ครูจะไม่พูดอะไรมากนักเรียนดูเองแล้วนักเรียนจะเข้าใจครูเอง ครูยกกำลังสองนะครับ มันก็เป็นจริงใช่ไหม ตรงนี้ครูยกกำลังสองด้วยเหตุผลอะไรก็เดี๋ยวนักเรียนดูนะครูจะเอา ab เนี่ย ครูถามว่า ab เนี่ยต้องอยู่ตรงไหนครับนักเรียน a คูณ b เนี่ย a คูณ b ที่เราสนใจก็ต้องอยู่ระหว่าง a กำลังสองหรือไม่ก็ b กำลังสองใช่ไหม ใช่ไหมถ้าพูดตามหลักจริงๆอ่ะ มันต้องไม่มากกว่า มันต้องไม่มากกว่าตัวมากสุดกำลังสองแล้วก็ต้อง มากกว่า a กำลังสองตัวน้อยสุด นะนะครับ แล้ว a คูณ b นักเรียนรู้ไหมมันคืออะไร a คูณ b ก็คือตัวนี้ไงก็คือ n แล้วก็แทนกลับไปเลย เออ ตอนนี้เราจะดูแค่ตรงนี้ แล้ว แล้วเนี่ยสำคัญตรงนี้แหละสำคัญตรงที่ครูอยากจะพูดตรงนี้ สีครูเยอะนิดนึงนะ ก็ ช่างมัน โอเค ตอนเนี้ย เราจะรู้ว่าตรงนี้คือตัวตัวประกอบตัวน้อย ตัวน้อยกับตัวมาก จะต้องมีตัวน้อยกับตัวมากใช่ไหม ถ้านักเรียนจะหาถ้านักเรียนเจอตัวใดตัวหนึ่งอะ A หรือว่า B หรืออะไรเงี้ยตัวใดตัวหนึ่ง ครูจะยึดเอาเจอตัวน้อยก่อนถ้านักเรียนเจอตัวน้อยที่เป็นตัวประกอบอะสักตัวหนึ่งอะ ตัว B เราไม่ต้องสนแล้วใช่ไหมเราเจอตัวน้อยสักตัวหนึ่งอะ เราก็ดูตรงนี้สิ ตรงนี้น่าสนใจนะ เพราะอะไร เราก็หาตัวเลขตั้งแต่ นี่อ๋อตรงนี้นี่คือตัวน้อยนักเรียนดูตรงนี้นะเทียบกันสองตัว a กำลังสองน้อยกว่า n ก็แปลว่า ถ้าเราเจอตัวน้อย สักตัวหนึ่งอะ ตัวน้อยสักตัวหนึ่งที่ไปหาร n ได้แสดงว่า n ตัวนั้นก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ไปสนใจตัว a ซะเลย สนใจตัว a เอามาดูตัว a กัน ตัว a ที่เราจะสนใจก็คือ a มันก็ควรจะ น้อยกว่า root ของ n เอง นะครับ แปลว่าถ้าเราเจอตัว a มันจะเจอมันจะหาตัว b เจอโดยอัตโนมัติเลย ทั้งเด่นเข้าใจไหมถ้าเราหาแค่เราเจอแค่ตัวน้อยอะตัวน้อยมันจะหาตัว b ได้เจอตัวอัตโนมัติเราก็หา a ก็ควรจะอยู่ระหว่างศูนย์ถึง อะไรครับเนี่ยศูนย์ถึง root n ถ้าเราเจอตั้งแต่ศูนย์ถึง root n เนี่ย เลขอะไรก็ได้ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ทุกตัวเลยจนถึง root n นะครับก็คือตัว a เนี่ยแหละ ถ้าเราเจอตัว a อะไรก็ได้ตั้งแต่หนึ่งถึง root n แล้วไปหาร n ได้ไปหาร n ได้ แสดงว่า n ตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแล้วไปหารสอง สาม เจ็ด เก้าได้ นะครับโอเค แล้วคราวนี้ เนี่ยต้นมาเนี่ยที่มา แล้ว แล้วเราจะทดสอบเลยไหมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึง ถึงเอาตรงนี้ถึงเมื่อกี้สี่สิบเท่าไหร่ สี่สิบเก้าใช่ไหม สี่สิบแปดใช่ไหม อ่า เราจะทดสอบทุกตัวอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมเนี่ยเนี่ยเราเจอ A ตัว A ที่ เราจะ เมื่อก่อนถ้าเราต้องทดสอบหนึ่งถึงสอง สาม เจ็ด เก้าไปหาทุกตัว ก็ ไม่ไหวนะครับเยอะไปทนไม่ไหวทำไม่ไหว เราหาแค่หนึ่งถึง root n ก็พอก็คือถ้าเราเจอสักตัวหนึ่งอะตัวน้อยสักตัวหนึ่งอะตั้งแต่หนึ่งถึง root n อะ อืมแค่นี้ก็พอแล้วไปหาร n ลงตัว นะครับ แต่เนี่ย เรามันตัวประกอบทุกตัวตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบแปด ใช่ไหมไปหาร n ลงตัว เหนื่อยไหมก็ยังเหนื่อยอยู่นัก คณิตศาสตร์ก็บอกว่า งั้นเอาเฉพาะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบแปดก็พอ ก็คือสอง สาม ห้า เจ็ด เจ็ดถึงสี่สิบเจ็ดก็พอ เห็นไหมยิ่งน้อยลงไปอีกเอาจำนวนเฉพาะเพราะอะไรเพราะตัวที่เป็นสี่ ห้า ตัวที่เป็นสี่เป็นหกเป็นอะไรเนี่ย มันเป็น ตัวประกอบของสองอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไป หาให้เสียเวลาเวลาเนี่ยทั้งสิ้นไง เนี่ย เนี่ยใช่ไหมล่ะ นี่แหละเราก็เลยบอกว่าเราจะหาจำนวน ตัวเฉพาะ ตั้งแต่ สอง เออตั้งแต่ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม ช่างมันนะตั้งตั้งจำนวนเฉพาะตั้งแต่สองถึง root n ไปหาร ไปหารโจทย์ดู ว่าเนี่ยเราจะเช็คแค่นี้เราจะเช็คแค่นี้เช็คแค่นี้แหละ เช็คแค่นี้แหละ ตั้งแต่จำนวนเฉพาะตั้งแต่ สองจนถึง root n ไปหาร n ดูถ้าเจอตัวใดตัวหนึ่ง ก็ จะทำให้รู้ว่า n เนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเคเนี่ยแค่นี้เองสรุป ครูจบแล้วนะนักเรียนนักเรียน ครูโฟกัสตัวน้อยนะโฟกัสตัวน้อยเพราะตัวมากเราไม่ต้องไปหา ครับ นักเรียนอาจจะ เข้าใจว่าเนี่ยเนี่ยบทสรุปก็คือนักเรียนฟังว่าครูสนใจตัว A ตัวเดียวแล้วครูสนใจตัว N ครูทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยกันให้ได้ก่อนแค่นั้นเองโอเคโอเค นี่แหละ วิธีหาเช็คว่าตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะไหมก็เอาจำนวนตัวเฉพาะตั้งแต่ สอง จนถึง root n มาเช็คนะครับ root n ของเลขตัวนั้น ยกตัวอย่าง ตัวอย่าง ยกตัวอย่างบางทีนักเรียนเห็นครูเขียนแต่ตัวอักษรแล้ว มึนมึน มันมึนน่ะมันมึนจริงนะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวครูลบก่อนนะ เอาเลยดี อืมเช่น เช่นอ่า ครูจะเอาเลขลงตัวเพื่อ ง่ายๆได้ไหมครับ เอาเลขเช่นเลขหกสิบสี่ อ่าหกสิบสี่ครูรู้ว่ามันมีตัวประกอบแน่นอนนะครับ เลขอะไรที่ใกล้ๆรูทของหกสิบสี่ก็คือจะเช็คว่าหกสิบสี่เป็นจำนวนเฉพาะไหม เราก็จะเอา เลขจำนวนเฉพาะตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ไปหารหกสิบสี่ จำนวนเฉพาะตั้งแต่สองถึง รูทหกสิบสี่ก็คือ ก็คือแปดตั้งแต่สองถึงแปด สอง สาม ห้า เจ็ด ไปเช็ค ว่ามีตัวใดตัวหนึ่งที่หารหกสิบสี่ลงตัวไหม อ่านะครับไอ้ตรงเนี้ย เราจะเริ่ม ครูจะต้องให้นักเรียนเข้าใจได้ เอาครูจะแยกตัวประกอบนะครับจริงๆครูก็เช็คทุกตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่เอาถ้าครูเช็คทุกตัวมันก็ได้ ถึงหกสิบสี่เลย นะแต่ว่ามันไม่เอามันเสียเวลาครูก็ เอาเช็คแค่นี้ก่อน หนึ่งคูณหกสิบสี่ สองคูณสอง สาม หก สอง สอง สี่ สามไม่มีตัดออกสี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก ยี่สิบสี่ ห้า ห้า ยี่หก ห้าไม่มีหกไม่มี มีเจ็ด แปด เจ็ดไม่มีแปด แปด หกสิบสี่ เก้าเลขมันจะเริ่มย้อนแล้วเห็นไหมมีหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง สี่เป็นตัวประกอบของสิบสี่นี่นะครับ ครูคิดอย่างนี้แล้วนักเรียนคิดว่า ถ้าครูจะเช็คครูจะเช็ค ครูต้องเช็คแค่ หนึ่งถึง แปดก็พอ เพราะไปเก้าอะไรมันก็ต้องมันจะย้อนกลับมาแล้วครูไม่ต้องไปเช็คตัวเลขเยอะๆครูเช็คแค่หนึ่งถึงแปดก็พอว่าหนึ่งถึงแปดเป็นตัวประกอบของสิบสี่หรือไม่ นะครับ ใช่ไหมนักเรียน แล้ว เก้านะเก้านะ เก้า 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 เอาเอาสมมติสมมติเป็นเก้าแล้วกันเดี๋ยวนักเรียนบอกทำไมครูรีบเช็คเอา เก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า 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 แปด เจ็ดสิบสอง เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า เจ็ด หกสิบสามมันต้องเจ็ดกว่ากว่าใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นตัวน้อยแล้ว ถ้าตัวมากคูณกับตัวน้อยมันก็ต้องน้อยกว่าแปดลงมาแล้วเนี่ย ก็เช็คแค่ สิบนะสมมตินะสิบนะ ทีนี้ครูเช็คมั่วๆนะสิบก็ต้องเป็นคูณกับได้หกสิบสี่ สิบก็หกกว่าๆใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยตัวน้อยก็อยู่เนี่ยคือฝั่ง A A อยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราก็เช็คแค่ฝั่ง A ก็พอฝั่งตัวน้อย หนึ่งถึงแปด นะครับ ว่าหนึ่งถึงแปดหารหกสี่ลงตัวไหมแล้วเราจะไปเช็คหนึ่งถึงแปดทำไม เอ้ยเราเราอ๋อเราไม่ใช่ครูผิดเราต้องเช็คหนึ่งถึงแปดแต่หนึ่งถึงแปดเนี่ย มันมีความซ้ำของมันอยู่ นะครับเราก็เช็คแค่ สอง เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหม เราก็เช็คแค่ หนึ่งเราไม่เอาเรา สองไปหารหกสี่เลยได้ไหม สามได้ไหม สี่ทำไมเราไม่เอาเพราะว่า จริงๆเราต้องเช็คหนึ่งถึงแปดนะนี่คือตามหลักนะ ตามหลัก อันนี้ครูแยกตัวประกอบไปยังไงนะหนึ่งถึงหกสิบสี่ ตามหลักก็คือคุณต้องเช็ค หนึ่งถึงแปด เช็คตัวน้อยนะครับแล้วก็ สี่เราไม่เช็คเพราะว่าอะไรเพราะสี่ก็เป็นตัวประกอบของสองมันก็ตัดไปได้ ห้าเช็คหก คือเช็คก็คือเอาไปหารหกสิบสี่นะหกไม่เช็คเพราะมันเป็นตัวประกอบของ ชุดจำนวนเฉพาะพวกนี้แล้ว แสดงว่าเราก็เช็คแค่เอาสอง สาม ห้า เจ็ดเนี่ยไปหารหกสิบสี่ดูว่า มีกี่ตัวที่หารเอ้ยมีตัวเลขพวกนี้จำนวนเฉพาะพวกนี้ไหมไปหารหกสิบสี่เราก็เลยสรุปเป็นว่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่สองถึง root n จำนวนพวกนี้ทั้งหมดไปหารสองสามเจ็ด สองสามเจ็ดเก้าดูว่ามีตัวที่หารลงตัวไหมถ้า ตั้งแต่นี้ลงตัวแปลว่าสองสามเจ็ดเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ยคือวิธีเช็คนะครับ โอเคไหมนักเรียนครูอธิบายพอจะ รู้เรื่องไหมโอเคแล้วพบกันใหม่กับครูป๊อปที่ GURUKID หวังว่านักเรียนจะชอบคณิตศาสตร์ จาก ครูพยายามจะอธิบายเป็นภาษาที่ ง่ายที่สุดให้นักเรียนเข้าใจนะครับเจอกัน บ๊ายบาย